สร้างความฮือฮาไม่น้อยค่ะวันพฤหัสบดีที่แล้วเมื่อหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอ่านจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีรักษาการคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะมีหลายๆประเด็นที่พูดถึงในจดหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการรับจำนำข้าวโครงการเกี่ยวกับ กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะรวมถึงนายกรัฐมนตรีคนกลางค่ะและมีประเด็นตอบโต้จากคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการท่านปัจจุบันนะคะตอบโต้ในหลายๆประเด็นวันนี้คุณชายปรีดิยาธรอยู่กับคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้ค่ะหลายๆประเด็นเลยนะคะคุณชายเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไปสำหรับประเด็นที่คุณกิติรัตน์ตอบโต้จดหมายเปิดผนึกของคุณชายโดยเฉพาะประเด็นแรกนะคะเกี่ยวกับโครงการจำนำข้าวที่คุณกิติรัตน์บอกว่าจ่ายไปแล้ว 60,000 ล้านบาทในฤดูการผลิต 2556/2557 ข้อมูลจริงๆคืออะไรคะ
อันที่บอกจ่ายไป 60,000 ล้านบาทอันนี้จริงนะฮะ 60,000 ล้านบาทนี้ก็ได้เงินจากขายข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาให้ 40,000 แล้วก็มีเงินจากขายมันสำปะหลังในสต็อกเดิมของฤดูกาลที่แล้วและมีเงินก็ประมาณค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งรวมแล้วก็ 60,000 แต่ที่คุณกิติรัตน์บิดเบือนข้อเท็จจริงก็คือว่าที่จ่ายได้ 60,000 แล้วจ่ายต่อไม่ได้เนี่ยเพราะกปปส.มาชุมนุมมาประท้วงรัฐบาลเลยหาเงินไม่ได้ไอ้ตอนนี้บิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะว่าตั้งแต่โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ต้นตุลาจนถึง9
ค่ะ
ธันวาเนี่ยซึ่งเป็นวันที่ยุบสภาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยกระทรวงคลังสามารถออกพันธบัตรให้ธกส.ออกพันธบัตรกระทรวงการคลังค้ำขายได้ และตั้งใจไว้แล้วด้วยจะขายถึง 140,000 ซึ่งถ้าออกพันธบัตรขาย 140,000 ให้ประชาชนซื้อจริงๆ ก็จะมีเงินทำได้แต่คลังไม่ได้ทำ ทำไมตั้ง2 เดือนไม่ทำ และไปโทษกปปส.ได้ไงการประท้วงกปปส.ที่มารุนแรงเรื่องข้าวมันเพิ่งมาเอาเดือนนี้หรือเดือนธันวาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่ก่อนยุบสภาเนี่ยตัวเองลืมทำหรือไม่ได้ทำหรือขี้เกียจทำก็ไม่รู้นะ
ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของการติดตั้งโครงการแผงพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ซึ่งก็เคยพูดในคิดยกกำลังสองเช่นเดียวกัน
ทางคุณกิติรัตน์บอกว่า โครงการไอ้แผง ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ย ก็เป็นโครงการเก่าซึ่งรัฐบาลก่อนแต่สมัยผมอยู่นะฮะก็รู้อยู่แล้ว ก็บิดเบือนอีก ไอ้ตั้งแต่สมัยผมซึ่งคุณปิยสวัสดิ์เป็นคนเริ่มโครงการเนี่ยมันเป็นผลิต พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์จาก โซลาร์เซลล์ที่ตั้งอยู่กลางท้องนาตั้งอยู่บนพื้นดินเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์ฟาร์มนะฮะโครงการนั้นเดินมาได้ดีเพราะโครงการนั้นบอกคนทำแต่แรกว่าต้องขอใบรง4ใบอะไรทุกอย่างก็เดินมาดีตลอด แต่รัฐบาลนี้เป็นคนที่มาขึ้นโครงการใหม่ที่บอกว่าคราวนี้ไม่เอาและไม่ไว้บน ท้องนาเอาขึ้นบนหลังคาบ้านหรือหลังคาอาคารธุรกิจซึ่งผมยังชมว่าฉลาดเป็นบ้าเลยคนที่คิดอันเนี้ยนะฮะรัฐบาลที่คิดเอง เอาขึ้นเพราะเลยชมว่าฉลาดมากเพราะว่ามันไม่ได้ไปซื้อท้องนาหรือซื้อที่ดินไหนทำเลยบนหลังคาก็ทำได้ แต่ว่า อะไรก็ไม่รู้ละแค่ประสานงานภายในยังทำไม่ได้ มาบอกว่าเรารู้อยู่แล้วก็โครงการนี้บนหลังคามันเริ่มรัฐบาลนี้
ค่ะ
โครงการเก่าเนี่ยอยู่บนท้องนาก็ทำมาเรียบร้อย
ค่ะแต่ว่าเรื่องของสต็อกในอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะที่ทางรัฐมนตรีกิติรัตน์ได้เอ่ยถึงก็คือเรื่องของสต็อกว่าเหมือนกับเนื้อหาจดหมายเปิดผนึกของคุณชายดูเหมือนจะโจมตีฝ่ายเดียวเพราะว่า เรื่องของสต็อกข้าวรัฐบาลเนี่ย ก็ไม่ได้มีการพูดถึง
ผมพูดตั้งแต่จดหมายเปิดผนึกฉบับแรก 15 ตุลาคมตอนที่ไป อธิบายเรื่อง การคิด ความสูญเสียหรือความเสียหายจากข้าวนะในอดีต ผมได้ชัดเจนและมาออกรายการที่นี่ด้วยนะฮะที่ ตอบโจทย์ชัดเจนว่าวิธีคิดเนี่ยรวมถึงสต็อกด้วยแล้วนะฮะ และคิดในราคาเท่าไหร่คิดยังไงชัดเจนหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็พูดแล้วอีกประเด็นที่เขาโจมตีผมคือว่าไม่เห็นพูดเรื่องชาวนาได้ประโยชน์เลยก็พูดในจดหมายเปิดผนึก 15 ตุลาคมถึงท่านนายกก็บอกว่าจะขาดทุน 2 ปี 545 556 เนี่ย 400,000 กว่า 420,000 430,000 เนี่ยโดยชาวนาได้ประมาณ 200,000 201,000 บอกชัดเจนเลยไม่ใช่ไม่บอกนะฮะ ไอ้นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะขนาดมีคนบอกไปอย่างเงี้ยตัวเองก็ไม่อ่าน แล้วไม่เอาไปคิดหรือไปหาข้อเท็จจริงจาก หน่วยราชการว่าจริงๆมันขาดทุนเท่านี้จริงหรือเปล่าชาวนาได้น้อยอย่างนี้จริงหรือเปล่า คือถ้าเอาไปคิดไปอ่านเนี่ยนะมันก็ต้องมาทบทวนนโยบายมันก็ตรงกับที่ผมเขียนนั้นบอกว่าเขียนไปเนี่ยคนเตือนไปอะไรไปเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่า
ค่ะ
เราบริหารบ้านเมืองนะเราต้องไปคิดจริงๆไปหาข้อมูลจริงๆว่ามันขาดทุนจริงหรือเปล่า มันเสียหายจริงหรือเปล่ามันโกงกันจริงหรือเปล่างั้นแสดงที่ผมพูดไปนี่ถูกต้องหมดแล้ว
แต่คุ
ไม่เคยอ่านไม่เคยทำอะไรเลย
ณกิติรัตน์บอกว่าข้อมูลที่นำมาเปิดเผยนำมาเขียนในจดหมายเปิดผนึกเนี่ยเป็นข้อมูลซ้ำๆข้อมูลเดิมๆ
จดหมายฉบับนี้เนี่ยเอาข้อมูลเก่าเท่านั้นไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ จดหมายวันนี้เอาข้อมูลเก่ามาเพื่อเป็นตัวอย่าง แต่เป็นข้อมูลเก่าที่ยังมีผลอยู่ปัจจุบันนะเพื่อเป็นตัวอย่างว่า เพราะพฤติกรรมแบบนี้เพราะคิดแบบนี้เพราะทำแบบนี้คนประชาชนถึงหมดความเชื่อถือศรัทธา เมื่อหมดความเชื่อถือศรัทธาแล้วเนี่ย มันบริหารต่อไม่ได้ และยิ่งการเลือกตั้งจะยืดเยื้อเงี้ยถ้าปล่อยให้บริหารต่อไปเศรษฐกิจประเทศแย่แน่นอน วัตถุประสงค์หลักของจดหมายฉบับนี้เพื่อจะบอกว่าเพราะพฤติกรรมในอดีตมันทำให้คนเชื่อถือศรัทธา พฤติกรรมในอดีตก็เป็นสิ่งที่พูดมาแล้วแต่ผมเอามาร้อยเรียงให้เห็นชัดว่าเพราะอย่างนี้ไงคนถึงเชื่อขาดความเชื่อถือศรัทธา คนถึงไม่อยากให้บริหารบ้านเมืองต่อไป และเวลารัฐบาลไหนที่คนขาดความศรัทธาแล้วเนี่ยนะมันบริหารบ้านเมืองไม่ได้ยิ่งบริหารเศรษฐกิจยิ่งเสียโครงการทำอะไรก็ไม่ได้จะทำอะไรคนก็หาว่าจะโกงนะ
ประเด็นสำคัญเลยก่อนที่จะปิดท้ายจดหมายเปิดผนึกคุณชายระบุว่านายกรัฐมนตรีรักษาการคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรควรจะต้องลาออกเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีคนกลางเข้ามาทำงาน มีเสียงสะท้อนมีเสียงตอบโต้ทันทีนะคะจากทางพรรคเพื่อไทยระบุว่าคุณชายต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางที่ว่านี่เอง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ผมทำเพราะว่า มันไม่มีใครทำ ไม่มีใครออกมาบอกอย่างนี้ บอกในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง บอกในสิ่งที่บอกว่าถ้าปล่อยให้คนที่คนไม่เชื่อถือศรัทธาบริหารประเทศแล้วเศรษฐกิจจะยิ่งเสียไปอีกตอนนี้ก็เสื่อมลงมาแล้วนะชะลอตัวคนลดอะไรวันนี้นายกอนันต์ก็ออกมาชัดนะว่าถ้าปล่อยไปอีก6 เดือนอาจจะถึงเศรษฐกิจตกต่ำจนได้นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังจริงๆนะ
ค่ะคุณชายมองว่าทางออกสำหรับประเทศไทยขณะนี้จริงๆก็คือจะต้องมีนายกรัฐมนตรีคนกลาง
ที่มีอำนาจเต็ม
รัฐบาลรักษาการออกไป
ที่มีอำนาจเต็มมาบริหารประเทศให้มันเดินได้เต็มสูบนะฮะ
เอาละค่ะก็เป็น อีกหนึ่งการอธิบายนะคะจากหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะคะหลังจากที่ได้อ่านจดหมายเปิดผนึกถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรักษาการไปแล้วค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ